มารีวิวเหรียญจากหม่องวินต่อนะคะหม่องวินหม่องวินส่งมาเยอะมากค่ะรีวิวคลิปเดียวไม่จบนะคะมารีวิวเพิ่มเติมอีกคลิปหนึ่งต่อนะคะหม่องวินส่งอะไรมาอ่ะหยิบอะไรมาก็อ่ะอันนี้ก่อน ขอบคุณมากเลยที่ <laughs> อันนี้เอามาแถมค่ะเขาให้ป้านาถค่ะเขาบอกว่าอันนี้ให้ป้านาถไว้บูชานะคะหม่องวินเขาให้มาขอบคุณมากค่ะหม่องวินนะคะอันนี้แถมฟรีให้ป้านาถนะคะดูก่อนอ่ะมาดูเหรียญอะไรหยิบมาปุ๊บบอกเลยเนาะว่าอันไหนรับซื้อราคาเท่าไหร่จะได้ รวดเร็วในการ รับชม นะคะไม่เสียเวลา ป้านาถคนไม่ชอบทำอะไรที่ชักช้ายืดยาดเสียเวลานะคะไม่ชอบค่ะเวลาเป็นเงินเป็นทองเนาะ เวลาของพวกเราทำอะไรให้มันรวดเร็วทันใจวัยรุ่นเนาะ รุ่นตอนปลายนะคะเหรียญอ่ะ เหรียญนี้คือ เหรียญ หมุนเวียนนะคะสตางค์ชนิดราคาห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์และห้าสิบสตางค์ค่ะพศนะคะสำคัญอยู่ที่พศเลยนะคะสองสี่เก้าสามค่ะ ยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์ และห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะเหรียญนี้ค่ะพศสองสี่เก้าสามนะคะถ้าเป็นอันนี้ในสองพันห้าร้อยเห็นไหมคะเขาเขาไม่เหมือนกันนะเขาเขามีความคล้ายแต่เขาไม่เหมือน เนี่ยเห็นไหม ขอบไม่เหมือนลวดลายแต่หลายๆอย่างไม่เหมือน สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทส่วนสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท เนี่ยค่ะทุกชนิดราคานะคะสองพันห้าร้อยหนึ่งบาทสองสี่เก้าสามนะคะเหรียญละสิบห้าบาทห้าสตางค์สิบห้าบาทสิบสตางค์สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์สิบห้าบาทนะคะสองสี่เก้าสามเหรียญละสิบห้าบาทอ่ะแยกออกไปก่อน แล้วมาดูเหรียญอื่นต่ออ่ะหยิบมาปุ๊บบอกเลยอันนี้เหรียญเสด็จนิวัตรพระนคร เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก หนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนครเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยนะคะที่รับซื้อยี่สิบบาทเนื่องด้วยว่าเหรียญนี้เขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมค่ะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเชื่อเรื่อง คุณไสยหรือพุทธคุณน่ะนะ ค่ะเหรียญนี้เขาน่าจะผ่านพิธีปลุกเสก เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณและเป็นเหรียญที่มีกระแสได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็เหรียญเป็นเหรียญแรกของเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของรัชกาลที่เก้าคู่พระราชินีนะคะออกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่ สองห้าศูนย์สี่ค่ะ เหรียญ ชื่อของเหรียญ ที่มาของเหรียญก็ตรงตัวอยู่แล้วคือเสด็จนิวัตรพระนคร นะคะเสด็จนิวัตรพระนคร รัฐบาลไทยพศสองห้าศูนย์สี่ชนิดราคาหนึ่งบาท ค่ะ ความหมายเขาเขาสื่อความหมายถึง ประมาณถ้าป้านาจำไม่ผิดนะจะประมาณว่า กลับคืนสู่ภูมิลำเนาอย่าง อะไรอะ ด้วยความที่เจริญรุ่งเรืองความปลอดภัยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะก็มีความหมายดีค่ะเหรียญนี้นะคะเสด็จนิวัฒน์พระนครค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เสด็จนิวัฒน์นะคะยี่สิบบาทแล้วก็อามา ต่อมาอันนี้ อันนี้อ่ะบาทหนึ่งก็บาทหนึ่งต่อเลยแล้วกันนะคะเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งบาทที่ระลึก หนึ่งบาทที่ระลึกวาระทั่วๆไปแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละสี่บาทหนึ่งบาทที่ระลึกจะมี น่าจะถึงสิบกว่าวาระมั้งคะอันนี้จะเป็นสถาปนาพระบรมเนาะพระยศพระองค์ท่านตอนนั้นเนาะช่วงที่ปีหนึ่งห้าค่ะสองห้าหนึ่งห้าสถาปนา เป็นพระบรมโอรสาธิราช เป็นอะไรนะมหาวชิราลงกรณ์ สยามมงกุฎราชกุมารนะคะเขาเรียกเอ่อเหรียญนี้ เป็นที่ระลึก เราจะเรียกกันว่าเหรียญสถาปนาค่ะต่อมาอันนี้จบเส รัชกาลที่สิบนะคะตอนพระยศพระองค์ท่านตอนนั้นก็คือ คือเอ่อเป็นพระบรมนะคะเราก็จะเรียกกันว่าพระบรมจบเส ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกเมื่อปีสองห้าสองสาม สองหนึ่ง รัฐบาลไทยนะคะ พันตรีเออพยศพันตรีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารเนี่ยค่ะ นะคะเป็นเหรียญเอ่อที่ระลึกจบเสอ่านี้ก็ สถาปนาอันนี้ก็เหรียญสมเด็จย่าเหรียญสมเด็จย่าเนี่ยน่าเก็บจังเลยสวยสวยชอบนะคะ ประเทศไทยหนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าหนึ่งแปด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระชนมายุครบเจ็ดสิบห้าพรรษาตอนนั้นพระองค์ยังอยู่เนาะอันนี้จะเป็นเหรียญแข่งขันกีฬาค่ะเอเชียนเกม ครั้งที่ ครั้งที่เขาไม่ไม่ได้ระบุครั้งที่ นะคะที่เหรียญไม่ได้ระบุครั้งที่แต่เป็นปีหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์รู้สึกปีนี้เราจะเป็นเจ้าภาพแทนประเทศประเทศเพื่อนบ้านเพราะปีที่เรา ปีที่เราเป็นเจ้าภาพเองอะปีหกหก ผ่านมาสี่ปีนะคะเขาไม่พร้อมของเราพร้อมค่ะเราเป็นเป็นเจ้าภาพแทน ก็โอเคหนึ่งบาทครบ แล้วก็มาดูอะไรต่อ ครุฑ โหนี่หนึ่งบาทเอามาดูครุฑ หรือจะดูหนึ่งบาทต่อ หรือจะดูครุฑต่อเอาเอาครุฑแล้วกันเนาะ หนึ่งบาทสิ ไหนๆก็หนึ่งบาทอ๋ออันนี้หนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหง หนึ่งบาทใหญ่ก็จะมีเนี่ยค่ะหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงหนึ่งบาทตาแผ่นดินหนึ่งบาท สองพันห้าร้อย เอาครุฑออกไปก่อน เอาหนึ่งบาทมา เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งบาท